สะดวกบ้างนะขออภัยด้วยเนื่องจากสถานที่ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยดีนะขออภัยทุกท่านด้วย การจัดงานศพของลูกศิษย์วัดคุณโยม รัตนามงคล เอาไว้สามวันวันนี้เป็นวันที่สี่วันเผา ก็ได้สวดอภิธรรมทั้งเช้าทั้งเย็นตลอดมา เป็นศพที่สวดอภิธรรมทั้งภาคเช้า ทั้งภาคเย็น และได้บำเพ็ญกุศลเรื่อยมาด้วยการเจริญภาวนา หลังจากสวดอภิธรรมทุกวันนะ พระอาจารย์ผู้เป็นอาจารย์ ก็ได้ทำหน้าที่ของครูอาจารย์ เมื่อลูกศิษย์ตายลงก็จัดงานเผาศพ และให้เกียรติของผู้ที่ล่วงลับคือคุณรัตนามงคล อย่างยิ่งในนามวัดป่าภูผาสูงก็ได้เห็นความสำคัญของบรรดาศิษย์ ที่เกี่ยวข้องกับวัดกับวาเรื่อยมา ก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบกรรมฐานสมกับเจตนาของผู้ตาย ที่เอาสังขารไว้สามวันก็ให้เผา ก็เลยสวดอภิธรรมไปสามวันและวันนี้วันที่สี่ก็เป็นวันเผา ซึ่งคุณรัตนามงคลก็เข้ามาที่วัดนี้สิบ สิบปีนิดๆนะ ก็เป็นผู้ที่ ถือว่าตั้งใจหมั่นความดีไม่ใช่เป็นการพูดยกย่อง คนดีสี่โมงเย็นว่าถึงเวลาตายแล้วมายกย่องกัน มาเป็นคนดีสี่โมงแลงไม่ใช่ คือเป็นของจริง คือเข้าวัดจริง ทำบุญจริงบำเพ็ญกุศลจริงตั้งโรงทานจริง นอกจากนั้น ทั้งสองคนสามีภรรยาคุณโยมประยูร และคุณโยมรัตนาก็ยัง เคียงบ่าเคียงไหล่หัวเพียงกัน เข้าวัดเข้าวาไม่มีข้อขัดข้องด้วยกันทั้งคู่ อีกทั้งบุตรธิดาคือบุตรชายแล้วก็บุตรสาว ก็ล้วนเป็นผู้มีศรัทธาดั่งเดียวกันกับมารดาบิดาของตน อันนี้ถึงการอวสานของชีวิต เรียกว่าปริโยสานี ในวันสุดท้ายของสังขารแต่จิตใจไม่ได้จบ จบแต่เรื่องชีวิตเท่านั้น ส่วนจิตยังดำเนินต่อไปอีกจนกว่าจะ สิ้นกิเลสเข้าสู่พระนิพพาน ท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็คงเห็นแล้วว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนนั้น ช่างเป็นความจริงเสียที่จะไม่อาจปฏิเสธได้ หลักที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นบทกุศลธรรมา ธรรมที่เป็นฝ่ายกุศล แล้วก็อกุศลธรรมาธรรมเป็นเป็นฝ่ายอกุศล อันนี้รอก่อน ก็เป็นสิ่งที่ประจักษ์เห็นอยู่แล้วนะกุศลาก็คือ ทานศีลภาวนา อกุศลาก็คือโลภโกรธหลง ส่วนอัพยากตาธรรมานั้นคือท่านผู้พ้นทุกข์ หมายถึงชีวิตของพระอรหันต์ท่านผู้สิ้นกิเลสแล้ว ผู้ไม่ติดอยู่ในอารมณ์เป็นเครื่องข้องทั้งหลายแล้ว ในบัดนี้เพื่อเป็นบุญอันดีของท่านผู้ล่วงไป ก็ขอให้ท่านทั้งหลายถือเป็นทิฏฐานุคติ ว่าชีวิตไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สุด เพราะมันประกาศตัวของมันเองมาตลอดกาล ฉะนั้นความไม่เที่ยงและความไม่ยั่งยืนจึงเป็นความยิ่งใหญ่ เพราะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดปาลตลอดไป พระพุทธเจ้าของเราเองพระองค์จึงทรงบำเพ็ญพุทธบารมี เพื่อนำสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ ด้วยการบำเพ็ญบารมีมีทานบารมีเป็นต้น มีอุเบกขาบารมีเป็นที่สุด และสอนให้มนุษย์รู้จักความทุกข์เพราะความเกิดแก่เจ็บตาย เพราะความร่ำไรรำพันโศกะปริเทวะ และสอนให้รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์คือการตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ซึ่งเป็นส่วนที่ส่วนที่ควรละ และส่วนนิโรธความดับทุกข์คือการตัดอาลัย ตัดใจตัดกิเลสทั้งหลายทั้งปวง และพระองค์ยังสอนข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั่นก็คือมรรคปฏิปทา สัตว์ผู้ฉลาดมีปัญญาพึงดำเนินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะมัคคปฏิปทา มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ อย่าประมาทในชีวิตและความเป็นอยู่ของตน อย่าประมาทในวัย อย่าประมาท ว่าตัวเองจะอยู่ค้ำฟ้าหรืออยู่ไปอีกนาน ก็ขอให้ทุกคนดำเนินตามกุศลธรรมาคือทานศีลภาวนา ศีลสมาธิปัญญา แล้วก็เว้นบาปที่เรียกว่าอกุศลธรรมา เว้นจากความโลภความตระหนี่ความโกรธความไม่มีเมตตา ความหลงคือความมัวเมาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ให้ลดละกันเสียบ้าง ให้หันหน้าเข้าบำเพ็ญคุณงามความดี ยังตนให้ประเสริฐด้วยกุศโลบายอันพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ วันนี้คุณรัตนามงคลได้มอบสังขารมาที่วัดป่าภูผาสูง ได้สั่งไว้ก่อนตายบอกบรรดา ลูกสามีว่าให้นำสังขารนำศพมาเผาที่นี่ มาฝากไว้กับพระอาจารย์ ซึ่งเป็นวัดที่ตัวเองศรัทธา และมีความพอใจเป็นที่สุด ซึ่งทางวัดก็ตอบรับคณะสงฆ์แม่ชีอุบาสิกา ก็ล้วนมีความยินดีที่จะจัดงานศพอันนี้ให้สำเร็จประโยชน์ ตามเจตนาของลูกศิษย์คือคุณโยมรัตนามงคล วันนี้ทั้งฝ่ายทหาร ผู้เป็นผู้บังคับบัญชาก็ดีเพื่อนพ้องของคุณโยมประยูรก็ดี ทั้งเพื่อนของคุณโยมรัตนา ญาติพี่น้องและเพื่อนของลูกสาว ตลอดจนอีกพวกหนึ่งคือญาติธรรม ที่เป็นผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมด้วยกัน ก็ได้มาส่งสังขาร อันเป็นสังขารที่ทุกข์ทรมานเพราะความป่วยไข้มาหลายปี แต่ถึงกระนั้นก็ตามคุณโยมรัตนานั้นก็ได้เอาสังขารนั้น มาสร้างบุญอยู่จนกระทั่งมาวัดไม่ไหว แม้ตอนป่วยอยู่ก็ยังฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นหลักชีวิต เป็นหลักจิตหลักใจเป็นหลักสมาธิ ซึ่งก็น่าอนุโมทนา และน่าชื่นชมในความดีที่ทำ ที่ชื่นชมนี้ไม่ใช่เป็นคนดีสี่โมงเย็นเวลาตายแล้วมาชื่นชมกันไม่ใช่
ยกออกมานิด
แต่เพราะว่าคุณโยม รัตนานั้นก็มีความหนักแน่น พระอาจารย์เองก็ยังเทศให้ฟังผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ที่ทางลูกสาวลูกชายแล้วก็สามี ได้บอกมาทางลูกศิษย์วัดป่าภูผาสูงว่า มีความป่วยไม่สบาย สังขารแย่แล้วแต่ว่านานแล้วแต่ก็อยู่ได้มาอีกยาว จนถึงมาล่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง อันนี้แหละความดีจึงมีพระเจ้าพระสงฆ์พูดถึง เพราะมีความดีนั่นแหละ ก็ความดีนี่เองเป็นสาระแก่นแท้ของชีวิต มิใช่อันอื่นเลยอันอื่นก็เป็นเครื่องประกอบ ราบยศสักการะชื่อเสียงเกียรติยศ ก็เป็นเพียงเครื่องประกอบเท่านั้น แต่ความดีนี้มีแล้วก็จะไปข้างหน้าด้วย ส่วนอย่างอื่นเป็นเพียงสิ่งที่เคยเป็นเท่านั้น เคยเป็นคน เคยเป็นหญิงเป็นชายเคยเป็นคนสวยคนหล่อคนงาม เคยเป็นผู้มีอายุสั้นอายุยืน เคยมีอันนั้นอันนี้เป็นเพียงสิ่งที่เคยมี ครั้งหนึ่งชั่วคราวที่ผ่านมาแบบวิบวับแล้วก็หายไปแบบลิบลับเช่นเดียวกัน แต่ความดีนั่นเองที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน นั่นแหละจะอยู่กับเราผู้ปฏิบัติ นั่นคือความไม่ประมาทนั่นคือความมีสติ นั่นคือธรรม ที่ตัวเองได้บำเพ็ญเอาไว้มากน้อย อันนี้คุณรัตนามงคลก็ได้บำเพ็ญเต็มความสามารถของตน แล้วก็ยังผู้อื่นให้เลื่อมใสตามไปด้วยในวันนี้อาตมาพระมหาธินาถ ผู้เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผู้อบรมสั่งสอนมาเองกับมือกับปากอาตมานี่แหละ ก็มีความแน่ใจในบรรดาศิษย์ท่านนี้ว่า มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีจิตใจวอกแวกไปให้เปรตให้ผีที่ไหน มีจิตใจมุ่งมั่นปักหลักแน่น เป็นยทินทขีโลปทวิงสุโตสิยา มีความปักหลักแน่นมีสมาธิ มีสติแม้เป็นอยู่แล้วก็จะไปก็มีสติ ในสิ่งที่ตัวเองบำเพ็ญมานี่แหละคือสิ่งที่ ผู้ในท่านทั้งหลายได้ฟังฉะนั้นความเป็นความตายก็เป็นแบบนี้ สังขารที่เห็นก็เป็นแบบนี้ และวัดป่าก็เผาแบบนี้ให้ท่านได้เห็น ผู้ตายก็ได้บุญกับความปลงธรรมสังเวชของผู้คน สิ่งนี้เป็นความสิ่งที่ความเปิดเผยกับความทุกข์ของคน ความทุกข์ที่ปกปิดคือเอาแป้งเอาอะไรมาทาและรอยยิ้ม แต่ความทุกข์และเห็นที่เป็นจริงก็แบบนี้แหละ นี่คือความจริงที่เปิดออกมาไม่ถูกปกปิดเอาไว้ ท่านจึงว่าอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยมิโน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อุปจิตตวานิรุสันชันติเตสังวูปัสโมสุโค ความสงบระงับแห่งสังขารเป็นความสุขนั่นก็หมายความว่าตาย ถ้าทำบุญไว้ความตายก็เป็นประโยชน์เพราะผู้ตายไปจะได้เสวยบุญของตนเป็นความสุขเหมือนกับหลับแล้วตื่น แต่ตอนยังไม่ตายก็จะทุกข์ทรมานกับสังขารและพยาธิคือความป่วยไข้ไม่สบาย แต่เมื่อดับสังขารได้เมื่อมีบุญ เรียกว่าปุญญาภิสังขารมีบุญเป็นเครื่องหนุน ก็จะหาความทุกข์แบบนั้นไม่ได้เลยก็จะมีความสุขบนสวงสวรรค์ หรือมีจิตใจที่ดีงาม บำเพ็ญกุศลมีจิตใจปล่อยวาง ก็จะถึงชั้นพรหมและชั้นสูงขึ้นไปอีกตามลำดับผู้ประพฤติปฏิบัติ ตามชั้นของจิตและการบำเพ็ญบารมีของตนของตน นี่คือศาสนาที่มีมรรคมีผล มีทุกข์และมีความพ้นทุกข์ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง สอนคุณงามความดีที่เราหาได้ด้วยตัวของเราเอง เวลาตายมาก็ต้องอาศัยผู้อื่นหามมาเผามาฝัง หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่เวลายังไม่ตายนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ผู้บำเพ็ญพึงทำเต็มกำลังความสามารถแห่งตนแห่งตน เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ปิติปราโมทย์ในบุญกุศล มีจิตใจไม่มีราคะมลทินเศร้าหมอง มีเมตตาเป็นสาธารณะกว้างไกล และมีสติมีปัญญาที่จะดำรงตนตามพระธรรมวินัย นั้นชื่อว่าชีวิตที่ประเสริฐ บาลีท่านจึงว่าปัญญาชีวีชีวิตะมาหุเสฏฐัง ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา เป็นชีวิตอันประเสริฐมีสาระแก่นสารแก่นแท้ ในชีวิตของตน เนี่ยอาตมาได้กล่าวถึงคุณโยมรัตนามงคล เพื่อเป็นบุญกุศลให้ท่านทั้งหลาย ผู้ได้ยินได้ฟังผู้ที่ยังไม่ตาย จะได้บำเพ็ญตนยิ่งไปกว่าเดิมอีก นั่นหมายความว่าเราจะได้คิดอ่านการบุญการทาน และศีลธรรมของตนให้ยิ่งไปกว่าที่เป็นอยู่อีก และการเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ก็ควรจะได้ยิ่งขึ้นไปอีกอย่าหลับไหลหลงไหล จนกระทั่งนอนไม่รู้จักสวดมนต์ไหว้พระหรือทำจิตทำใจให้สงบบ้างเลย นั่นก็จะเสียโอกาสถึงกาลเวลาสุดท้ายถ้าไม่ได้ทำเอาไว้ ก็จะเสียประโยชน์อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของมนุษย์ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ประหนึ่งว่าพบทองคำอันสวยงามเป็นธรรมชาติแต่ตัวเองก็ปล่อยทิ้งไป ดังนั้นผู้ที่มีปัญญาก็พึงหยิบจับเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของตนของตน นี่แหละกาเล เดสนาวสานีในที่สุดของคน ก็จบลงนิธิตังเป็นอย่างนี้เอง แต่ความดียังต่อไปจนถึงวันเวลาที่ตัวเองบำเพ็ญบารมีก็จะพ้นทุกข์ไม่มีทุกข์เดือดร้อนอีกต่อไป นั่นเป็นเป้าหมายของผู้เป็นพุทธศาสนิกชนคนของพระพุทธเจ้า เป้าหมายก็คือความพ้นทุกข์บำเพ็ญบารมี และอย่างความดีให้เกิดขึ้นแก่ตนและผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทอีกด้วย นี่แหละวันนี้ได้พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง จากนี้ไปก็จะเป็นพิธี ประชุมเพลิงคือ เผาศพซึ่งเป็นแบบกรรมฐาน ไม่รู้ท่านประธานฝ่ายฆราวาสห้าท่านอยู่ไหม หรือท่านกลับแล้วนะถ้าท่านยังอยู่ก็เรียนเชิญท่าน ขึ้นมาจุดพร้อมกัน ด้านนี้นิมนต์ท่านพระครูชัยเขตคณานุรักษ์ด้านนี้ ด้านนี้นะ เรียนเชิญท่านประธานอธิจารย์จะวางดอกไม้อาจารย์ก็วางเลยนะ เรียนเชิญท่านร่วมกับพระอาจารย์ก็เป็นแม่ตลอดกาลนั่นแหละ ก็มี หลายๆท่านมาเป็น ประธานนะท่านพันเอกคณิสรศรีนวลท่านพันโทพนมพรบุญญานุสิทธิ์ท่านพันโท นพจรุตเมืองชัยพันเอกวีรพจน์สลักคำนะท่านก็มาร่วม อันนี้ก็เป็น นี่แหละสังขาร อืม อืม
ปตาสมิงสัมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตาส